เรื่องนี้ไปดูการเติมน้ำมันที่เหมือนไม่มีอะไรแต่มี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกุสุมาจุลพักษ์ค่ะ เป็นพนักงานขายในมินิมาร์ทปั๊มธรรมชาติออยจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็ขายของตามปกติอะค่ะ ข้างนอกก็มีรถมาเติมน้ำมันคันหนึ่งอะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับปั๊มน้ำมันแห่งนี้รถคันนี้มาจอดเติมน้ำมันเติมเสร็จแล้วเด็กปั๊มก็ให้เลื่อนรถครับเพราะว่ามีคันหลังเนี่ยต่อคิวอยู่แต่ปรากฏว่าคนขับเนี่ยไปซื้อกาแฟอยู่แม่คนขับนั่งอยู่ข้างๆก็เลยอาสามือเลื่อนรถแทนให้ คุณแม่เดินจากที่คนนั่งมาที่คนขับแล้วก็สตาร์ทรถเลื่อนรถให้ด้วยความหวังดี สตาร์ทเสร็จก็ไปเฮ้ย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 เร็วไปเร็วไปเร็วไปชนแล้ว ชนอีกแล้วนั่นเฮ้ยชนอะไรวะเนี่ยกล้องสั่นเลยไหนไปดูกล้องอีกมุมดูดิว่าชนอะไร เอากล้องมา นี่ไงว้ายประเทศได้ชีขี่ปิกอัพชนปั๊มโอ้โห อะไรมันจะดูเดือดขนาดนี้ไม่น่าเชื่อแค่เลื่อนรถธรรมดากลายเป็นอย่างนี้ไปได้ โอ้ยชนตูมเข้ามาเลยโอ้โห โอ้ยตายแล้วมายังไงเนี่ย โอ้ยเอาเจ็บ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 โอ้โหตกใจขวัญหนีดีฟอทั่วหน้าเลยครับทั้งคนดูคนโดนชนดูดิครับคนขับก็ตกใจดูเด้ตกใจมากเลยเนี่ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว นอนกับพื้นไปเลยอ่ะโอ้โห น่าสงสารกันทุกคนเลยครับไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับจากแค่เรื่องเลื่อนรถธรรมดาจะกลายมาเป็นอย่างนี้ โอ้โห พุ่งชนเลยโอ้ยกระจุยขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เติมน้ำมันเสร็จพอดีแม่ก็เลยอาสาเลื่อนรถ เพื่อจะ ขับเคลื่อนออกมาค่ะพุ่งเข้ามาชนในร้านเลยอะค่ะที่รถชนก็ไม่มีสติเลยอะค่ะไปรู้สึกตัวอีกทีก็ตอนอยู่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
คุณแม่เป็นไงบ้างผมเป็นห่วง ว่าจะมาหาตังค์ใช้เขาไม่ไหวเนี่ย
ขอขอบคุณคุณกุสุมาจุลภักดิ์พนักงานขายมินิมาร์ทจังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่องขับรถพุ่งชนร้าน